เอาละครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tony Twin นะฮะ วันนี้ผมจะมาทำการ สอนเพื่อนๆสมัคร ID Valorant ที่เพื่อนๆจะได้จากการ drop ของ Twitch นะครับผม อันดับหนึ่งเลยให้เพื่อนๆมาที่เว็บไซต์นี้ แล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างของวิดีโอนี้นะครับผม พอเพื่อนๆเข้าเว็บไซต์นี้เสร็จปุ๊บ ไม่ใช่ไม่ได้สิ ถ้าเพื่อนๆอยู่ไทยเพื่อนๆจะต้องใช้ร่วมกับ VPN นะฮะ โดยการให้เพื่อนๆไปดูใน Google นะครับผมว่าเราจะสามารถใช้ VPN ได้จากไหนบ้าง พอเพื่อนๆเข้า VPN และเข้ามาที่เว็บนี้เสร็จแล้ว ให้เพื่อนๆมาที่ Make One เพื่อจะสมัคร ID ของเพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆใส่อีเมล address ของเพื่อนๆไปนะฮะผมก็จะสร้างขึ้นมา แล้วก็จะใส่ขึ้นไป ให้เพื่อนๆใส่ date วันไอ้ birthday date birth วันเกิดของเพื่อนๆนะฮะ ของผมมีอยู่แล้ว ผมก็จะใส่ไปเลยมั่วๆ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็จะใส่ username ของเพื่อนๆไป พอเพื่อนเพื่อนๆใส่ username ของเพื่อนๆแล้ว คลิกที่เดิม next แล้วก็จะใส่ password แล้วเสร็จแล้วมันก็จะให้เหมือนสมัครปกติครับ ก็จะมี password แล้วก็ confirm password เสร็จแล้วพอเพื่อนๆได้ ID ของเพื่อนๆมาแล้ว ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Twitch ของตัวเองนะฮะผม แล้วก็ไปที่เพิ่มเติม ไม่ใช่สิ เข้าไปที่ไหนมา <laughs> เข้าไปที่การตั้งค่า แล้วไปเสร็จแล้วไปที่การเชื่อมต่อนะครับผม นี่เห็นไหม Riot Game ให้เพื่อนๆกดเชื่อมต่อตรง ให้กดเชื่อมต่อตรงนี้ ตอนแรกมันจะเป็นสีม่วง ถ้าเพื่อนๆยังไม่เชื่อมต่อ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เชื่อมต่อนะครับ มันจะเป็นสีม่วงอย่างนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆเชื่อมต่อแล้ว มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ ตัดการเชื่อมต่อ แต่อย่าไปกดนะครับผม ถ้าเพื่อนๆสมัครแล้ว พอเพื่อนๆกดไปปุ๊บ เพื่อนๆก็จะต้องใส่ ID และ password ที่เพื่อนๆสร้างมาเมื่อกี้นะฮะ ในหน้าเนี้ย พอเพื่อนๆใส่ไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้ อันนี้ถ้ามันขึ้นมาสีเทาอย่างนี้ และเขียนกันว่าตัดการเชื่อมต่อ อันนี้แสดงว่าเพื่อนๆยืนยันแล้วสมัครเรียบร้อย แล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้นะครับผม ไม่ใช่สิ มันจะไม่ขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ ถ้ามันขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ แสดงว่าเพื่อนๆมี ถ้ามันขึ้นหน้าต่างอย่างนี้นะ แสดงว่าเพื่อนๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย สมมติว่า อย่างนี้ใช่ไหม ผมดูอย่างนี้ เพื่อนๆจะมาคลิกตรงนี้ได้เลยถ้าเพื่อนๆยังไม่นี่นะ ถ้ายังไม่เชื่อมต่อกับ Twitch มันจะขึ้นตรงนี้ว่า อะไรสักอย่างอ่ะ แต่มันจะขึ้นแบบว่าให้ไปเชื่อมต่อครับผม ให้ไปเชื่อมต่อ แล้วเพื่อนๆก็กดไปปุ๊บ แล้วก็ใส่ ID password ที่เพื่อนๆสมัครมา แล้วมันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้ drop มีแล้วที่ช่องตึ๊ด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 เชื่อมโยงบัญชีของคุณเพื่อรับสิทธิ์รับไอเทมในเกม พอมันขึ้นอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ที่เหลือก็ง่ายๆละ เพียงแค่ให้เพื่อนๆดู stream ที่เขียนที่มันขึ้นมาอย่างนี้ เปิดใช้งาน drop แล้ว หรือว่า drop enable นะครับผม ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะขึ้นอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะขึ้นว่า drop enable แค่นี้มันจะมีอยู่ 2 กฎง่ายๆเลยเพื่อนๆ 2 กฎเท่านั้น 1 ดู stream ให้เกิน 2 ชั่วโมงต่อวัน 2 ห้ามปิดเสียง ในนี้เด็ดขาด ห้ามปิดเสียงเด็ดขาดนะผม ให้เปิดเอาไว้ตลอด
But I can't actually,
ให้เปิดเอาไว้ตลอด แต่ถ้าเพื่อนๆอยากไปปิด ให้ไปปิดตรงนี้แทน
it isn't actually in game. This is the default knife, which sucks, but never mind.
นี่ให้ไปปิดตรงนี้แทนนะครับ
And watch out, he does this insane arrow that lands literally here.
อ๋อ เดี๋ยวผมเลื่อนกล้องให้ โทษที นี่ ให้ไปปิดตรงนี้แทนเห็นไหม เนี่ย ให้ไปปิดตรงนี้แทน
Nice.
ง่ายๆ แค่นี้เอง
You trying to, let's hit B?
เสร็จแล้ว
Let's hit B, guys.
ก็
Let's hit B.
รอไปเลยครับผมว่าจะได้รอ Twitch เขา drop มาให้นะฮะ แค่นี้เอง ง่ายๆ ไม่มีอะไรยาก
A side.
และเสร็จแล้วผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดสำหรับคนไทยนะครับผมสำหรับคนไทยเท่านั้น
Oh god, fuck that.
ไว้ที่
I'm out.
Dead, isn't he?
Oh.
ด้านล่างวิดีโอเหมือนกันนะจ๊ะ
Whoa! Oh, behind. Oh.
ไม่มีอะไรยากเลยครับ แค่สมัคร ID
Oh, fuck.
เชื่อมต่อกับ
It scared the life out of me.
Twitch ได้รับการแจ้งเตือนว่าคุณเชื่อมโยงกับ
Res as well.
Twitch แล้ว 4. รอ Twitch Drop
Side A side.
ถ้าเพื่อนๆงงว่า Twitch Drop เป็นยัง ไง
What's the knife trick you tried? There's a way that you can...
มันจะขึ้นเป็นอย่าง นี้
It's a bug, obviously. It won't be...
คุณเพิ่งได้ รั
They need to fix it. I think they have kind of half fixed it.
บรายงาน Valorant Drop จากการรับชม Riot Game
But you can get anything in the store. Or any item you want, any skin, any
เล่น Valorant อันนี้คือเพื่อนๆ ได้ drop เรียบร้อยแล้ว
profile background or anything. By just switching quickly and spamming the equip button, <laughs> and eventually it just equips it.
ง่ายๆครับ ไปดาวน์โหลด เกม เข้า ID
<laughs>
เล่น หัวร้อนนิด หน่อยปิง
But it used to work with the skins, but it doesn't work with skins now.
สูง ยอมรับ มัน ดีกว่าเราไม่ได้
It shows equip, but you don't
เล่นเนาะ
Outside B.
actually see it in game.
easy easy มากๆครับผมไม่มีอะไร easy ไปกว่านี้แล้ว
But profile backgrounds and stuff like that actually works. Like I've got the Viper background right now.
เอาละครับอันนี้เป็น
I haven't even unlocked Viper's background.
คลิปแรก ที่ผมจะมาสอนเพื่อนๆ อาจจะฟังไม่ เข้าใจหน่อย
I don't know how someone figured that out.
ผมอาจจะพูดติดๆ
Someone must have been raging, just going, fuck!
ขัดๆหน่อยขออภัยโท ษ
Just spamming equip.
ใช่ปะ
Give me the knife!
ใช้คำนี้ปะ
And it just worked. Oh my god, and everyone knows about it.
ขอโทษนะครับ ผมอาจจะพูดติดขัดบ้าง พูดไม่เข้าใจบ้าง พูดอะไรของมึงก็ไม่รู้บ้าง ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับผม เพื่อเพื่อนๆ จะได้มาเล่นเกมนี้ด้วยกัน
But we've reported it to the devs. They know about it. So it's fine.
See you next time.
Obviously not intended.
Bye.